ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองทัพขยับแล้วทัพฟ้าจัดไข่ยักษ์ถึงคิว F ห้า ซ้อมความแม่นยำจัดการเขมรขณะที่ผบ.ทบ.ควงแม่ทัพภาคที่สองผนึกเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก พรึบจากที่มีการรายงานค่ะกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงมีการตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายไทยที่ยังคงอาวุธหนักเต็มอัตราศึกขณะที่กัมพูชายังมีการละเมิดข้อตกลงตลอดเวลาซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญทั้งกองทัพบกและกองทัพฟ้าอย่างมีนัยสำคัญอย่างยิ่งโดยความเคลื่อนไหวสำคัญเริ่มปรากฏค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศไทยได้มีการเผยแพร่ภาพและข้อความปฏิบัติการทางอากาศว่าการปฏิบัติการทางอากาศภายใต้หัวใจหลักสำคัญของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศสามารถสรุป ห้า หลักการสำคัญดังนี้ หนึ่ง หลักการแบ่งแยกต้องแยกเป้าหมายทางทหารออกจากพลเรือนและวัตถุพลเรือนการโจมตีต้องมุ่งไปที่เป้าหมายทางทหารโดยตรงเท่านั้นห้ามโจมตีบุคคลหรือวัตถุที่เป็นพลเรือนโดยเจตนา สอง หลักการได้ส่วนการโจมตีต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างพลเรือนเกินกว่าความได้เปรียบทางทหารที่คาดว่าจะได้รับตัวอย่างถ้าเป้าหมายเป็นศูนย์บัญชาการทหารแต่ตั้งอยู่ในพื้นที่หนาแน่นพลเรือนต้องประเมินว่าผลได้ทางทหารคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่ สาม หลักการใช้มาตรการระวังล่วงหน้า สี่ หลักการห้ามโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายและ ห้า หลักการความจำเป็นทางทหารและมนุษยธรรมล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของกองทัพอากาศไทยก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงการเตรียมพร้อมรบที่อุบลราชธานีว่าพญาอินทรีฝึกเพื่อพร้อมปฏิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ เจ็ด วัน Eagle All Day All Night เอฟ ห้า ที เอส ฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง กองบิน ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการฝึกความพร้อมปฏิบัติการทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดินโดยมุ่งเน้นการโจมตีที่แม่นยำต่อเป้าหมายเพื่อประสิทธิภาพในการทำลายและไม่ส่งผลกระทบต่อส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในการรบพร้อมทั้งจัดทบทวนการปฏิบัติการทางอากาศภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศให้กับนักบินฝูงบิน เอฟ ห้า ที เอช ทุกคนขณะที่กองทัพอากาศพร้อมในการปฏิบัติการทางอากาศสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยและความสงบสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทยภายใต้หลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศขณะที่ในวันเดียวกันค่ะที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกพนาคล้าวปอทุกผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลเอกชินพงษ์รอดสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลโทเกรียงชัยประสงค์สุการเจ้ากรมแพทย์ทหารบกพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองนอกจากนี้ยังมีผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกรับมอบรถยนต์พยาบาล Basic Life Support และเครื่องช่วยหายใจ แบบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้สองคันและรถยนต์พยาบาลและเครื่องช่วยหายใจแบบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้หนึ่งคันรวมมูลค่า สิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจากบริษัทสตาร์เฟรกจำกัดมหาชนโดยมีพลเอกมนตรีสังคทรัพย์พร้อมกับคณะเป็นผู้แทนบริษัทมอบให้กับกองทัพบกการมอบรถพยาบาลและเครื่องช่วยหายใจแบบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยรวมถึงมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยสอดคล้องกับปริมาณผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์จะมอบให้โรงพยาบาลค่ายสังกัดกองทัพบกจำนวนสามแห่งได้แก่โรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลค่ายกฤษศรีนวราจังหวัดสกลนครกรมแพทย์ทหารบกได้มีการพิจารณาถึงความสำคัญและความเร่งด่วนในการดูแลทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในสถานการณ์ไทยและกัมพูชาจึงเห็นควรนำรถพยาบาลทั้งสามคันไปประจำการโรงพยาบาลสนามได้แก่โรงพยาบาลสนามส่วนแยกที่หนึ่งอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโรงพยาบาลสนามส่วนแยกที่สองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและโรงพยาบาลสนามที่สามอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและนำรถส่งมอบให้กับโรงพยาบาลค่ายทั้งสามแห่งต่อไป